ส่วนโกนธัญญาพรามได้ทราบข่าวพระมหาบุรุษออกบวชแล้วก็ดีใจรีไปหาและชักชวนบุตรของเพื่อนพรามทั้งเจ็ดที่เคยร่วมทำนายพระลักษณะด้วยกันแต่มีเพียงสี่คนเท่านั้นที่พร้อมใจกันออกบวชจากนั้นจึงชวนกันออกสืบสอบตามพระมหาบุรุษพรามทั้งห้าที่ออกบวชนี้ คือโกนธัญญะวัปปะภัทธิยะมหานามะและอสชิได้รับขนานนามว่าปัญจวัคคีต่อมาปัญจวัคคีทั้งห้าได้ติดตามพระมหาบุรุษตามสถานที่ต่างๆจนพบพระองค์บําเพ็ญเพียรจึงอยู่คอยปรนิบัติรับใช้ โดยหวังว่าเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วจะได้แสดงธรรมโปรดพระมหาบุรุษต้องการสแสวงหาหนทางตรัสรู้จึงทรงทรมานตนเองตามคตินิยมของพวกนักบวชเป็นสามวาระวาระที่หนึ่งทรงใช้ฟันกดฟันใช้ลิ้นกดเพดานปากไว้แน่นจนเหงื่อไหลโสมได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส เหมือนมีผู้มาบีบคอไว้นั่นครั้นเห็นว่าไม่ใช่หนทางตรัสรู้จึงเปลี่ยนวิธีอื่นต่อไปวาระที่สองทรงกลั้นลมหายใจเข้าออก ให้เดินไม่สะดวกจนเกิดเสียงอู้ในช่องหูทั้งสองปวดพระศีียนเสียดท้องและร้อนในพระวรกายอย่างยิ่งแม้จะทุกข์ทรมานอย่างหนักแต่พระองค์ก็ไม่ได้ย่อทอ้อครั้นเห็นว่านี่ก็ไม่ใช่หนทางตรัสรู้จึงเปลี่ยนวิธีอื่นต่อไปวาระที่สาม ทรงอดอาหารจนสู้ผอมเหี่ยวแห้งผิวพันธ์เศร้าหมองกระดูกและเส้นเอ็นปรากฏที่พระวรกายมีพระกำลังถดถอยอิดโรยทนทุกทรมานอย่างแรงกล้าพอรูปพระวรกายก็มีเส้นพระโลมาติดมาด้วยเรากระทำทุกข์กริยาทรมานร่างกายจนแม้ผู้อื่น ก็ไม่สามารถทำได้ยิ่งกว่านี้แล้วเหตุใดจึงไม่บรรลุพระโพธิญาณหรือว่าหนทางนี้จะไม่ใช่ทางตรัสรู้พระมหาบุรุษกำลังคลุ่นคิดวิตกถึงหนทางตรัสรู้เราจะช่วยยังไงดีนะอืม ฮ่าต้องใช้วิธีนี้ เสียงพินนั้นสายหนึ่งขึงตึงไปพอดีดหน่อยก็ขาดสายหนึ่งหย่อนเกินไปพอดีดเสียงก็ไม่กังวานสายหนึ่งไม่ตึงไม่หย่อนพอปานกลางพอดีดก็บันเกิดเสียงไพเราะก้องกังวานอ้การปฏิบัติตามทางสายกลางนั่นเองคือหนทางแห่งการตรัสรู้บรรลุพระโพธิญาณแต่ว่า สภาพร่างกายของเราในตอนนี้ไม่สามารถบำเพ็ญเพียรทางจิตตามทางสายกลางได้แน่เจ้าชายสิทธัตถะที่พวกเรายกย่องให้เป็นมหาบุรุษบำเพ็ญเพียรทรมานร่างกายมานานตั้งหกปียังไม่สามารถตรัสรู้ได้มาถึงตอนนี้ได้ละความเพียรสละหันไปสวยพระกายาหารอีกจะตรัสรู้ได้ยังไงนั่นนะซ ท่านโกนธัญญะท่านอวุโสที่สุดในหมู่พวกเราเห็นสมควรว่าจะทำยังไงดีล่ะถ้าเป็นอย่างนี้จะมาเฝ้าประนิบัติก็ร้ายประโยชน์พวกเราไปจากที่นี่กันเถอะ